มาเล่นเกมที่ชื่อว่าผีก๋วยเตี๋ยวกันเลยจ้า น่ากลัว เฮ้ย มันน่ากลัวขนาดนี้ เฮ้ย เราเปิดหน้าว่ะ โอเค น่ากลัวขนาดนี้อะ ทำไมมันน่ากลัวขนาดนี้ อย่า น่ากลัวว่ะ ก็ตอนมันน่ากลัวจริง คือ อ๋อ ก็ตอนมันน่ากลัว ยังไงวะ
Bintang tapi ku bukan ancaman, aku bukan polisi, ku bukan
มีคน
tangan. Jangan buru-buru, kita pelan-pelan. Ku dicuri pandang.
ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะจ๊ะ 1 กิโลเอาลูกชิ้นไปก่อนนะจ๊ะ
This is Rio Funky Remix.
ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบค่ะ โอ้ย ลุกขึ้นไม่ได้ พอแล้วนะคุณลูกค้า ไม่ไหว อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ น่ากลัว น่ากลัวมากเลยอะ น่ากลัวมากเกมนี้เล่นยังไงวะ ลูกพี่หนูก็ได้ น่ากลัวมากเกมเนี้ย โอ้ย
การมาไม่ใช่ครั้งแรกเลยนะ ตอนที่รักกำลังตื่นขึ้นมาฉันก็ทำร้ายตัวเองทันที
เขาเป็นสลับหมูเด้งค่ะ เขาส่งดอกหมู เขาส่งหมูเด้งให้หนูไงที่หนูก็เลยส่ง จะได้รายได้เลยได้สุด ตอก โอเค มามามาหมูเด้ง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  เอามาหมูเด้ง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  เฮ้ย ใคร ใคร ดอกกุหลาบไม่เอาดีกว่า โอ้ย เนี่ยอะไร อะไรอะไรครับคืออะไรเอาไปเลยครับ สมองแม่อะ
จงลองถามเธอดู ว่าน้อยจะช่วยโลก เธอไปค้างอยู่โลก บางทีไม่ถึง ฉันเห็นสิ่งที่ต้องจดจำและห้ามมันไม่ให้เด็ดขาด
เขาเป็นแค่สลัดดอกกุหลาบ เขาเป็นสลัดดอกกุหลาบ
ไม่โต ข้าไปนะผม
เขาเป็นสลัดดอกกุหลาบฮะ โอ้ย อ้าว
สวยจริงๆเลยนะ สวยจริงๆด้วยเรามาบ่อยๆ
เงา
Dalam gelap yang pulang, aku lihat cahaya kecil dari kamu.
ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบอ่ะ โอ้ย ไป อีกแล้ว
ปลาหมึกครับไข่เค็มไหม
เขาสำหรับดอกกุหลาบ
เอากล่อง พิเศษกี่บาท
อืม
ครับ ครับ เอากล่องหนึ่งครับ
ต่อไปก็คือ ใส่น้ำมัน โอ้ย โอ้ย อืม อืม พอ ใส่ แล้วเรามั่นใจว่าอร่อย เสียงพูดจากไหนอีกแล้ววะ คือมัน
ใส่รองเท้า ดังบอกว่าเดี๋ยวโดนเศษแก้ว
หมดแล้วอ่ะ หมดเลย ไม่สวยเหมือนที่นั้นเลย ขั้นตอนเยอะแยะ อีกแล้ว เขาสลับดอกกุหลาบ อุ้ย ใจหน้าตัวเองมาก ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบจ้า ตกลงมีรถที่ขี่ไว้
This is Rio Funky Remix.
เขาจะมาตกกุหลาบ เยอะแล้วเนี่ยขี้เกียจเต้นแล้วนะ อุ้ย เรียกลูกค้าใช่ไหม ฮัลโหล ลูกค้ามาสักทีฮัลโหล พี่ต้องเรียกแบบนี้อะไรอะ ต้องเรียกแบบไหน เรียกแบบ ฮัลโหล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 ไม่มีเลยแล้วลูกค้า เกลียนมะเนี่ย เอา ดอกกุหลาบอะจ้ะ คุณสำหรับดอกกุหลาบจ้า ว้าว ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบจ้า เฮ้ย เฮ้ย ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบจ้า โอ้ย ยังไม่ได้นั่งเลย สำหรับเหมียวเหมียวเหมียว ส่งดอกกุหลาบอีกแล้ว ดอกกุหลาบ TikTok อะที่เขาไลฟ์สดกันอะแม่ไม่รู้หรอก ไม่รู้อะ อีกแล้ว
Tapi ku bukan ancaman, aku bukan polisi, ku buatmu angkat tangan. Jangan buru-buru kita
ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบจ้า
Stay with me tonight, night, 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 night. Never say goodbye, bye, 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 bye.
ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบ โอเค โอ้ย ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะจ๊ะเพราะเมื่อกี้ลืมบอกเลย
This is Rio Funky
อีกแล้วเหรอ ขอบคุณจ้า โอ้ยต้องเต้นอีกแล้ว คนส่งหมูเด้งมา หน้าไลฟ์สด มามาหมูเด้ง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  มามาหมูเด้ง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  อะไร คือเขาเต้นแบบนี้กันน่ะ ดอกกุหลาบอีกแล้วเหรอ
Tapi ku bukan ancaman, aku bukan polisi, ku buatmu angkat
ไปแล้วนะ บาย หลังตอนสุดท้ายก็ส่งดอกกุหลาบมา คือสำหรับดอกกุหลาบจ้า เกมนี้คนเล่นเยอะมาก เฮ้อ เออ คุณส่งดอกกุหลาบอะไรมาให้เยอะๆ ฮะ วิ มัดผีชอบนี้ อันนี้แหละ ชอบแหละ มา
Why would you do that?
เกมนี้แบบ มันขนลุกปะเนี่ย เสียงแบบ
เสียงผีเหรอตัง
กลัว เกมนี้ไม่เล่นแล้วกลัว <laughs> น่ากลัวไม่เล่นแล้วอะขนลุกเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
<laughs> ผี เกมไหนที่มันน่ากลัว พี่ชูชินี่นะ น่ากลัวเหรอ ไม่เชื่อ เอาใหม่ พี่ชูชิอ่ะไม่น่ากลัวหรอก
ว่าไม่โยกเก้าอี้เอ๊ะ
<laughs> อ้าวหาผีไม่เจอเลยเกมผีอ่ะ อันนี้คือเกมอะไรอ่ะ ผู้พัฒนาคือผู้พัฒนาอะไร99คืนในป่าเหรอ ผู้พัฒนา99คืนในป่า มาดูกันว่ามีใครบ้างแซมมี่ แซมมี่ก็มี เล่นเลยแหละ มันเล่นเลยแหละเล่นเลยแหละ มันเล่นเลยแหละ มันเล่นเลยแหละ เล่นเลยแหละ
ยังไง
มันเล่นเลยแหละทุกคนแซมมี่ มันเล่นเลยแหละ อุ้ย เกมอยู่เส้นนี้นับพร้อมกัน หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน1 ล้านสร้อยเส้นนี้นะ1 ล้านอะแพงมาก แพงกว่าดาวอังคารอีก
ตามการแข่งก่อน
<laughs> เขามีเพื่อนใครบ้างเนี่ยมีเจนเดียวปะ ได้ข่าวว่าเขาไม่ถูกกันอยู่อะ <laughs> เจนเดียวอะเจนเดียวกับแซมมี่อะเขาไม่ถูกกัน คนมีแต่คนดังๆอ่ะ มีแต่คนผู้พัฒนาแมปทั้งนั้นเลยอะ ผู้พัฒนาแบบ อุ้ย A B C แค่นี้น่าของคุณเหรอ มีเจนเดลด้วยเหรอ อีเจนเดล คนนักก่อนหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านล้าน ล้านล้านเลยเหรอทุกคน ผู้พัฒนาแบบ Blox Fruits Blox Fruits ด้วยเหรอ
ข้าวได้แล้วครับ ตังเก็บจานสิลูก
ไม่
ไม้อะ
ใช่
เก็บจานเร็วๆเก็บจานโต๊ะข้างนอกเร็วๆข้าวได้แล้วครับ
ไม่ ไม้เก็บ
เก็บจาน
ไม้เก็บ
เร็ว
ไม้เก็บ
ๆได้
ทำไม
ข้าวได้แล้วจ้า
ทำไม
หนู หนู หนูข้าวได้แล้วครับ ข้าวได้แล้วครับ เร็วๆเก็บจานได้โยกเก้าอี้อยู่นั่นแหละ
ไม้เก็บ
จะโดนไม้อย่างนี้แหละ ชอบโยกเก้าอี้ใช่ไหมได้
อ่ะล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ฮะใส่รองเท้า เสร็จแก้วเยอะ
บายแล้วลูก